ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็มีผู้ใช้งาน LINE มากเป็นอันดับ 2 รองมาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีการนำมาเจรจาในการซื้อขายของกันมากขึ้นค่ะ แต่ว่าการที่จะใช้ LINE ส่วนตัวในการมาเจรจาซื้อขายของเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนักนะคะ วันนี้เราก็มีเครื่องมือฟรีๆ มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งจาก LINE ซึ่งก็คือ Line@ นั่นเองค่ะ ที่จะมาช่วยให้บรรดาเจ้าของร้าน แบรนด์หรือว่าบุคคลทั่วไป ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าแล้วก็แฟนคลับได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Line@ นี้เป็นแอปพลิเคชันที่แยกออกมาจาก LINE ส่วนบุคคลค่ะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับ Official Account นะคะ โดยทุกคนสามารถที่จะเข้ามาสร้าง Account Line@ ได้เองง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆ ไปจนถึงแบรนด์สินค้า ก็สามารถนำมาใช้โปรโมทหรือว่าซื้อขายสินค้ากับผู้ใช้ LINE ทั่วไปได้ค่ะ หรือแม้แต่บรรดาดาราศิลปิน ก็สามารถที่จะสร้าง Account ไว้สื่อสารกับแฟนคลับได้ด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานก็ต้องโหลดแอป Line@ มาก่อนค่ะ ทั้ง iOS และ Android นะคะ จากนั้นก็สร้างบัญชีโดยตั้งชื่อโปรไฟล์เป็นชื่อแบรนด์หรือว่าชื่อร้านค้าของคุณค่ะ โดยฟีเจอร์ของ Line@ ที่แตกต่างจาก Line ส่วนตัวนะคะ ก็คือสามารถที่จะส่งข้อความแบบ Broadcast ได้ค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ Broadcast แล้วก็พิมพ์ข้อความ อาจจะเป็นข่าวสารที่ต้องการโปรโมท พอพิมพ์เสร็จก็กดปุ่มส่งข้อความ แล้วข้อความก็จะไปถึงผู้ติดตามทุกคนพร้อมกันเลยค่ะนอกจากนี้สิ่งที่อาจจะต้องใช้เป็นเครื่องมือกระตุ้นยอดขายกันสักหน่อย ก็คือโปรโมชั่นนะคะ ใน Line@ ก็มีฟีเจอร์ให้สร้างคูปองหรือว่าโปรโมชั่นได้เองด้วยค่ะ แล้วก็กดส่งไปยังผู้ติดตามทุกคน ผู้ที่ติดตามก็สามารถนำคูปองนั้นๆ มาใช้กับสินค้าหรือว่าแบรนด์ของคุณต่อไปได้ค่ะ อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะคะก็คือการส่ง Rich Message ค่ะ โดยเป็นการส่งรูปภาพขนาดเต็มจอทำให้สามารถสื่อสารผ่านรูปภาพแล้วก็ข้อความไปพร้อมๆกัน พร้อมกับใส่ URL บนรูปภาพได้สูงสุด 6 ลิงก์ด้วยค่ะ ให้สามารถที่จะกดเพื่อไปยังเว็บไซต์ได้อีกด้วย และถ้าไม่อยากจะต้องมาคอยนั่งตอบเองก็มี Reply Mode ค่ะ เมื่อเปิดฟีเจอร์นี้ถ้าหากมีใครพิมพ์ข้อความมา ระบบก็จะตอบข้อความที่เราสร้างเอาไว้กลับไปโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่า Keyword Reply ให้ระบบตอบกลับด้วยข้อความให้ตรงกับคำถามที่ลูกค้าพิมพ์มามากที่สุดด้วยนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าพิมพ์ถามมาว่าโปรโมชั่นเพื่อสอบถามโปรโมชั่น ระบบก็จะตอบกลับไปด้วยโปรโมชั่นที่สร้างไว้กลับไปแบบอัตโนมัติค่ะ แต่ถึงจะมีการตอบกลับแบบอัตโนมัตินะคะ คุณก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกับลูกค้า โดยเลือกฟังก์ชันแชทแบบ1ต่อ1ได้อยู่ดี เหมือนกับบนแอปไลน์ปกติเนี่ยแหละค่ะ ที่เราได้ไปญี่ปุ่นกันมาก็เห็นเลยนะคะว่าร้านค้าที่นั่นเนี่ยใช้กันแพร่หลายมากเลยค่ะ ในไทยก็เริ่มใช้กันแพร่หลายแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Line แอดนี้ก็โหลดได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือว่าสมัครผ่านเว็บไซต์ได้ลองใช้กันดูนะคะ